Conquer the Heart พิชิตใจนายสล็อตตอนที่ สิบเจ็ด คนที่ใจตามหา หลังจากที่ผมเดินตามหาคนที่ช่วยชีวิตผมไว้ ทั่วทั้งโรงอาหารของโรงเรียน ที่ที่มีคนมากหน้าหลายตา สายตาผมสอดส่ายมองหาแต่คนคนนั้น ที่ใบหน้าของเขาผมยังคงจำได้ดี เหมือนกับรอยยิ้มนั้นถูกสลักอยู่ภายในใจผมอย่างนั้นแหละ ไอ้หมอนไหนวะ เด็กมึงอะ ไอ้เป้เดินไหล่ห่อ เนื่องจากหลบคนที่เดินสวนไปมามากมายจนหมดแรง ไม่รู้ว่ะ ไม่เจอเลย หรือเขาไม่พักเที่ยงวะ ผมตอบทั้งที่ยังคงไม่หันไปมองหน้าคนถาม พลางได้แต่มองหาคนคนนั้น หรือเขาไปกินข้างนอกวะ ไอ้ดิวพูดแทรกขึ้น ก่อนที่พวกเราจะหันไปมองมันทางเดียว เอ้า ก็ถ้าไม่อยู่โรงอาหาร ก็แสดงว่าเขาไม่กิน หรือยังไม่พักหรือออกไปข้างนอกไม่ใช่หรือไง ไอ้ดิวตอบ หลังจากที่ถูกสายตาของผม ไอ้คิว และไอ้เป้มองเหมือนตั้งคำถาม ก่อนที่มันจะถอยหลังออกไปสองก้าว เท่านั้นแหละ ผมและพวกเพื่อนรักก็ต่างพากันออกไปร้านขายข้าวข้างนอก ผ่านไปร้านแล้วร้านเล่า ผมก็ยังไม่เจอคนที่ใจตามหาอยู่ดี อยู่ไหนกันนะ ผมได้แต่บ่นพึมพำกับตัวเอง ว่าแต่มึงพอมีรูปไหมอะ เผื่อเจอกูจะได้รู้ว่าเป็นเขาอะ ไอ้คิวพูด ผมได้แต่ส่ายหน้าไปมา ก็วันนั้นเราทำแผลให้กันเสร็จ ก็ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายด้วยอาการเขินอายเป็นสาวแรกรุ่นของผม อยากย้อนเวลากลับไปแล้วบอกกับตัวเองว่ากูเขินอะไรก่อน ไอ้บ้าเอ้ย ผมได้แต่อมยิ้ม แล้วหลังจากนั้นไอ้เป้ก็พูดขึ้น ไอ้ห่า ยังไม่ได้แดกข้าวเลยจะเข้าเรียนแล้ว รีบกินเลย ไอ้เป้พูด พลางพวกเราก็รีบวิ่งไปยังร้านข้าวที่ใกล้ที่สุดอย่างคนหิว ก่อนหน้านี้ตามหาล็อตจนลืมความหิวไปเลย พวกเราสั่งอาหารตามสั่งคนละอย่าง ก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงของใครคนหนึ่งดังขึ้นไม่ไกลนัก ไอ้เต้ยมึงจะกินอะไรวะ เสียงนั้นผมช่างคุ้นเคยจริงๆ อืม ข้าวผัดรวม ก่อนที่เสียงของใครอีกคนจะตอบประโยคนั้นขึ้น เออ งั้นกูเอาเหมือนมึงเลย ป้าเขาจะได้ทำทีเดียว ไวหน่อย เดี๋ยวเข้าเรียนไม่ทัน มึงนั่นแหละช้า กูบอกแล้วว่าร้านนั้นมันไม่มีขาย ก็กูอยากไปดูนี่นา ทั้งสองเดินเข้ามาใกล้ จนผมเผลออ้าปากค้าง เจอแล้ว ในที่สุดก็เจอแล้ว คนที่ผมเฝ้าตามหามาตลอด ไอ้หมอน มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย หรืออากาศร้อนจนจิตหลุดไปแล้ว ก่อนที่ไอ้คิวจะพูดพลางโบกมือไปมาตรงหน้าผม ผมได้แต่นิ่งค้างสติไม่กลับมา จนไอ้คิวทนไม่ไหว เพี้ย โอ้ยมึงตบหัวกูทำไมเนี่ย ผมหันไปหาเพื่อนไม่จริงจังนัก กูเห็นมึงเหม่ออ้าปากค้างมานานละ เป็นไรมึงเนี่ย ก่อนที่ผมจะทำท่าทางให้เพื่อนๆสุมหัวเข้ามาใกล้ๆก่อนจะกระซิบ คนนั้นไง ผมกระซิบ คนไหนวะ ไอ้เป้กระซิบเช่นกัน ก่อนที่จะทำท่าทางหันไปมองด้วยสายตาของผม ก่อนที่ผมจะจับคางมันให้มันหันกลับมา เดี๋ยวเขาก็รู้ตัว มึงหันเนียนๆหน่อยดิ ผมบอก มือของไอ้เป้ก็ปัดมือผมออกไม่แรงนัก ก่อนที่ไอ้ดิวจะหันควับ จนผมคว้าไว้ไม่ทัน คนไหน กูเห็นแต่ผู้ชายเนี่ย ไอ้ดิวพูด มันเองก็พยายามมองหาสอดสายสายตาไปมา เออ คนที่มึงมองอยู่นั่นแหละ ผมพูดก่อนที่ไอ้ดิวจะค่อยๆหันมามองช้าๆ แมลงวันบินเข้าปากแล้วเพื่อน ไอ้ ไอ้ ไอ้หมอน มึงเอาจริงดิ ไอ้ดิวหันมาทำหน้าอึ้งๆ เออ เขานั่นแหละ ผมพูดก่อนจะยกน้ำขึ้นมาดื่มอย่างใจเย็น นี่มึงชอบป้าเพนร้านข้าวเหรอวะ ป้าแก่ๆแล้วนะเว้ย ไอ้เพื่อนผมพูดพลางเอามือตบไหล่ผม ก่อนที่ผมจะพ่นน้ำที่เพิ่งดื่มไปออกมาอย่างไม่ตั้งใจ หยีอะไรของมึงเนี่ยไอ้หมอน ไอ้ดิวพูดพร้อมกับเอามือปัดน้ำออกจากใบหน้านั่น ก่อนที่เป้และไอ้ดิวจะหัวเราะลั่น ผมจึงตบหัวไอ้เพื่อนรักไปหนึ่งที ไม่ใช่ป้าเพนผู้ชายที่ยืนสั่งข้าวคนนั้นต่างหาก ซ้ายมือกูนะ ผมพูดเพื่อเลี่ยงความเข้าใจผิดของเพื่อนต่อ ก่อนที่พวกมันทั้งสามจะอ้าปากค้างยิ่งกว่าเดิม อย่าบอกนะ คนที่มึงบอกว่าชอบของดี คือผู้ชายอ่ะ ไอ้คิวพูดอย่างไม่เชื่อสายตา แล้วไงวะ ก็กูชอบ ผมพูดอย่างคนไม่อาย ในเมื่อชอบไปแล้ว ก็ยากที่จะปิดบัง ยังไงซะ ผมก็อยากให้เพื่อนๆของผมรับได้ในสิ่งที่ผมเป็น สิ่งที่ผมจะทำให้ได้ รับในคนที่ผมชอบและรับในตัวตนผม ไอ้หมอนพพพวกกูไม่ได้อะไรหรอกนะเว้ยเพื่อน ที่คนที่มึงชอบจะเป็นผู้ชายอ่ะ แต่กูขอตั้งสติแป๊บหนึ่งนะเพื่อน ไอ้เป้พูดพลางนั่งลงช้าๆก่อนที่เพื่อนที่เหลืออีกสองคนจะทำเช่นกัน พวกมึงว่าไง ผมยังคงกระซิบต่อ พร้อมมองรอยยิ้มคนร่างเล็กที่ยืนสั่งข้าวพร้อมหัวเราะขบขันกับเพื่อนอีกคนของตัวเอง ผมไม่รู้หรอกว่าเขาไปไหนมาถึงมากินข้าวตอนเที่ยงกว่าๆแบบนี้ แต่เพียงผมได้เห็นรอยยิ้มที่สดใสนั่นกลับทำเอาผมตกอยู่ในภวังค์ทันที เออ กูว่าในมุมมองผู้ชายนะ มันก็ดูดีนะเว้ย ปรับลุคนิดหน่อยก็ท่าทางจะหล่อ ไม่ดิ สมัยนี้ทรงไทยนี้เขาเรียกน่ารักปะวะ ไอคิวพูดพลางกลืนน้ำลายอึกใหญ่อย่างคนไม่อยากเชื่อ ไอ้หมอน เอาจริงดิ คนนี้แน่ใจเหรอวะ ไอ้เป้ถามซ้ำ มันยังคงไม่อยากเชื่อว่าคนอย่างผมสนใจเด็กผู้ชายด้วยกัน แล้วมึงจะเอาไง จะจีบต่อหรือเปล่า ไอ้เป้ถามต่อ กูอาจจะสังเกตไปเรื่อยๆก่อนวะ ผมตอบ จะมีผู้ชายสักกี่คนล่ะ ที่จู่ๆเดินไปบอกผู้ชายคนว่าชอบขอจีบ ถ้าไม่ถูกต่อยหน้าแล้วมองเหยียด ก็อาจจะไม่ได้คุยกันอีกเลย ผมถึงต้องสังเกตท่าทางของเขาว่ามีปฏิกิริยากับเรื่องนี้อย่างไร ผมไม่อยากให้ล็อตเกลียด เพราะเราสองคนจะไม่ได้เป็นอะไรเลยแม้แต่คนรู้จัก เฮ้อ ระหว่างป้าเพนกับผู้ชายคนนั้น เออเอาวะ ยังดีกว่ามึงชอบป้าเพน ไม่งั้นนะผัวแกซัดมึงยับแน่เพื่อน ไอ้ดิวยังคงแซวไม่เลิก ก่อนที่พวกมันจะหัวเราะลั่นอีกครั้ง ไอ้พวกเลว